ศาลได้สั่งจำคุกสองผู้ต้องหาที่ปาระเบิดศาลอาญารัชดาภิเษกห้าเดือนโดยไม่รอลงอาญาขณะที่ทหารส่งตัวผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีนี้อีกสองคนให้ตำรวจแจ้งข้อหาและสอบสวนขยายผลเพิ่มติดตามได้จากรายงานค่ะ
ทหารกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด พร้อมด้วยหน่วยอรินทราช ควบคุมตัวนางวาสนาบุตรดี ผู้รับโอนเงิน นายนเรศอินทรโสภา ผู้จัดหาสถานที่ สองผู้ต้องหาในคดีปาระเบิดใส่ศาลอาญา และนางณัฐธิดามีวังปลา หรือน้องแหวน พยาบาลอาสาสมัคร พยานคดีหกศพ วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร มาส่งตัวให้พนักงานสอบสวนทำการสอบปากคำ ผู้ต้องหากลุ่มนี้มีความเชื่อมโยงกับการจ้างวานให้ทำการปาระเบิดด้วยกันสองครั้ง โดยครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ไม่สำเร็จ โดยมีนายมนูญชัยชนะหรืออเนกซานฟราน ได้โอนเงินให้กับนางสาวสุภาพรมิตรอารักษ์ หรือเดีย ที่รู้จักกับนายวสุเอี่ยมละอ ผ่านมาทางนางวาสนา ซึ่งเป็นผู้โอนเงินให้กับนางสาวณัฐธิดาหรือน้องแหวน ไปจ้างวานนายสุรพลเอี่ยมสุวรรณ และได้ทำการตกลงกันว่าจะเป็นผู้ลอบวางระเบิด ห้า จุด จุดละ หนึ่งหมื่น บาท โดยมีการโอนเงินล่วงหน้าเป็นเงินจำนวนหนึ่ง แต่ไม่สามารถลงมือก่อเหตุตามข้อตกลงได้
หลังจากรับเงินไปแล้ว ไม่สามารถลงมือกระทำความผิดได้ จะด้วยสาเหตุใดก็ตาม ความผิด ในฐานผู้ใช้จ้างวานในเรื่องของการก่อการร้ายในเรื่องของการดำเนินการนั้นเป็นความผิดสำเร็จ อันนี้เป็นคดีที่หนึ่งเป็นจุดที่หนึ่งครั้งแรก
เหตุระเบิดครั้งที่สองบริเวณหน้าศาลอาญาเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา จากการสอบสวนพบว่าเป็นกลุ่มผู้จ้างวานชุดเดิม ได้ทำการติดต่อนายวิรศักดิ์โตวงจรหรือใหญ่พัทยา มอบหมายให้นายมหาหินขุนทอง และนายยุทธนาเย็นพินโยเป็นผู้ลงมือก่อเหตุ เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับนายนเรศอินทรโสภา และนางวาสนาในข้อหาผู้ก่อการร้าย ร่วมกันเป็นอั้งยี่ส่วนนางสาวณัฐธิดาโดนแจ้งข้อหาร่วมกันก่อการร้าย ร่วมกันเป็นอั้งยี่ ร่วมกันจ้างวานบุคคลอื่น พยายามฆ่า ซึ่งในวันพรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนไปฝากขังที่ศาลทหาร
เป็นขั้นตอนของการประสานงานเราจะพยายามทำอย่างเต็มที่แต่เนื่องจากว่ามันเป็นกฎหมายของอีกประเทศหนึ่งนะครับก็คงต้องดูว่าเขามีเงื่อนไขอย่างไรแต่เราทำเต็มที่ครับเพราะเป็นข้อหาที่เป็นข้อหาร้ายแรงและเป็นฐานความผิดที่อยู่ในฐานของอินเตอร์โพลด้วย
ทางด้านศาลอาญารัชดาได้ทำการไต่สวนคำร้องนายมหาหินและนายยุทธนาสองผู้ต้องหาตามหมายจับศาลทหารกรุงเทพในฐานความผิดละเมิดศาล โดยศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าคดีนี้มีพยานหลักฐานชัดเจนว่าจำเลยทั้งสองกระทำผิดจริง เห็นว่าการกระทำของจำเลยเป็นการก่อความวุ่นวายในพื้นที่ศาลอาญา ส่งผลกระทบต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ผู้พิพากษา สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนทั่วไป มีความผิดในฐานละเมิดอำนาจศาลพิพากษาจำคุกจำเลยคนละห้าเดือน โดยไม่รอลงอาญา